เมื่อไหร่ ONE ลุมพินีจะมีวันอาทิตย์หนึ่งอีกวันหนึ่งต้องคอยดูหน่อยคอยดูหน่อย แต่ สำหรับผมนะสนใจมากอยากทำ100%ตอนนี้เราทำวางแผนอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ ถ้าเกิดเราทำอีกวันหนึ่ง บริษัทช่องอันไหน อันนี้วันที่2ใช่ไหม ONE ลุมพินีวันศุกร์เป็นช่อง7ใช่ไหม แต่เราอาจจะทำ วันเสาร์อาจจะทำวันอาทิตย์ เราอาจจะทำวันอังคาร ตอนนี้ไม่ตัดสินใจยังไม่ตัดสินใจ มันแล้วแต่ละ มีไอเดียอาจจะเป็น วันอาทิตย์เช้าก็ได้วันนี้เป็นถ่ายสดที่อเมริกา prime time วันเสาร์ใช่ไหมเรามีหลายแผนแล้วแบบตรงนี้ พูดตรงๆ I ไม่ได้ยังไม่ตัดสินใจ แต่ตอนนี้คุยกับ บริษัทช่องที่อเมริกาที่ยุโรปที่ประเทศไทย ใครสนใจแล้วก็ ต้องเช็คทุกอย่างครับ บอสคิดว่าไงก้องธรณีกับน้องโอใครจะชนะ อันนี้สนใจมากสนใจมาก โอเคทำไม สองคนมวยฝีมือ สองคนอาวุธคมมาก มวยสดก้องธรณี มวยเก่าตำนานน้องโอ ก้องธรณีมวยซ้ายน้องโอมือขวา แต่ นี่ จะสำหรับ I ดูออกนะ นี่จะเป็น ก้องธรณี จุดเด่นเป็นอะไร มวยไทยแม่ไม้มวยไทยเป็นจุดเด่นของก้องธรณี หมัดศอก เข่าเตะ footwork หลักทุกอย่างตาสายตาทุกอย่างเป๊ะ สุดยอดจริงๆ best of the best แต่สมองเขาเขาไม่เชื่อ100%ในตัวเอง I ดูออกแล้ว เขาไม่ก้องธรณีเขาไม่เชื่อตัวเอง100%เขายังตอนเขาชกกับซุปเปอร์เล็ก I ดูออกแล้ว โอ้เขามีพรสวรรค์เขามีทุกอย่าง แต่เขากลัวในตัวเองเขากลัวกลัว กลัวเจอซุปเปอร์เล็กชื่อดังซูเปอร์สตาร์ระดับโลก แชมป์โลก โอ้กลัวกลัวกลัว ใน ONE นะ ถ้าเกิด you ไม่เชื่อในตัวเอง100%ขึ้นเป็นแชมป์โลกยาก ยากมาก แต่ความจริงอันนี้มันทุกฝันทุกอาชีพนะ ถ้าเกิด you อยากเป็นหมอ the best the best ถ้าเกิด you เป็นดาราหนัง best the best ถ้าเกิด you อยากเป็น CEO best of the best ถ้าเกิด you อยากเป็นอะไร ถ้าเกิด you ไม่เชื่อในตัวเอง100%ตอน you มีช่วงลำบากช่วงที่แบบแย่ ทุกอย่างจะออกมา ความที่กลัว ความที่ไม่มี ไม่ใจร้อย ความที่สิ่งที่ you แบบ ประมาทหรืออะไร น้องโอสมองเขา100% 100% อาวุธของเขา100%เขาเชื่อในตัวเขามีความมั่นใจตัวเองจริงๆ ใจนิ่งจริงๆตอนเขาชกกับใครใจนิ่งถ้าเกิดมีโอกาสมีถ้าเกิดอยู่ให้เอาเข้าโอกาสเขาจะฆ่าอยู่โอเค ก้องธรณีถ้าเกิดอยู่ให้เข้าโอกาส เขาอาจจะไม่ฆ่าอยู่ทำไมเพราะเขา แบบ ไม่มีความมั่นใจตัวเองเขาออกอาวุธหรือเปล่าหรือไม่ออกอาวุธเหมือนแบบเขาก้องธรณีชกกับนักรบจำได้ป่ะ ถ้าเกิดอยู่ดูจริงๆนะดูชัดๆนะ เขามีสิทธิ์น็อกนักรบง่ายนักรบมันเซแล้วก็จะไปแล้วแต่ก้องธรณีไม่ตามเพราะกลัวตัวเองกลัวตัวเอง เฉพาะนั้นถ้าเกิดน้องโอกับก้องธรณีชกกันเขาเวลาเขาชกกัน แล้วแต่สมองก้องธรณีใจของก้องธรณีเขามีความมั่นใจ 100% นะป่ะในตัวเองตอนขึ้นเวที ถ้าเกิดมั่นใจ 100% เขามีสิทธิชนะ แต่น้องโอเขาจะขึ้นเวทีเขาจะอาจจะขู่เขา เพราะเขารู้จุดอ่อนของก้องธรณีเป็นสมอง 100% น้องโอดูออกแล้วถ้าเกิดอยู่ขู่เขาจะใจมันใจจะ มันไม่ใช่ใจมดนะแต่คือแบบใจ จะน้อยลง บางนักมวยเป็นอย่างนี้บางนักมวยตอนอยู่กดดันแล้วก็อยู่ขู่เขานะ ใจจะ น้อยลงน้อยลงเพราะเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แต่สองคนเป็นซูเปอร์สตาร์สองคนมีสิทธิ์เป็นแชมป์โลกสองคนมี คนหนึ่งอายุ38คนหนึ่งอายุ27ทุกสองคนมีสิทธิ์เป็น the best the best ทั่วโลกนะผมไม่ได้พูดไม่ไม่ได้ผมไม่ได้ ดูถูกก้องธรณีหรือว่าน้องโอนะไม่ได้ดูถูกใครแต่พูดตรงๆผมจะพูดตรงๆรถถังจะชก ชิงแชมป์เมื่อไหร่ เราต้องดูก่อนครับ เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ใช่ แต่เราต้องดูเขาทำกับทาเครุชกยังไงอันนั้นไม่ใช่ชิงนะอันนั้นเป็น super fight อย่างเดียวแค่ไม่มีเข็มขัด แต่เราต้องดู ร่างกายของถังแล้วก็ถังเขาไฟยังอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีหลายต้องคุยกับเขาแต่สำหรับ รถถังนะถ้าเกิดเขาตั้งใจ 100%ถ้าเกิดเขาอยาก เป็นตำนานใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยถ้าเกิดเขาตั้งใจเขาทำได้เพราะเขายังเด็กอยู่ แล้ว มันหุ่นสดๆอยู่ แต่มันแล้วแต่ใจ บางนักมวยนะ ไฟมันดับตอนเขา ได้เงินได้ทองได้ดิน บางนักมวยตอนชื่อดังไฟดับ บางนักมวย ไฟดับตอนอายุ20มี มันอิ่มแล้วเพราะว่าอยู่คิดแต่นักมวยชีวิตนักมวยมัน ยากมากทรมานมาก ต้องมีแบบ เจ็บนี่เจ็บนู่นต้องซ้อมต้องวิ่ง 12 กิโลทุกวันต้องมีแบบ ต้องมีวินัยเยอะ และตอนอยู่เป็นคนรวยคือแบบ ไม่รู้ ถังอาจจะอยากเป็นดาราหนังหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม ถ้าเกิด รถถัง ชั่งน้ำหนักผ่านน้ำหนักไม่ได้กับทาเครุ อะไรจะเกิดขึ้น <laughs> โอเค อันที่หนึ่ง I บอก you 100%รถถังจะผ่านน้ำหนักและค่าน้ำ ชกกับทาเครุ 100% I มีความมั่นใจในรถถัง เขา เข้าใจตัวเองแล้ว เขาทำพลาดและโดนด่าจากแฟนๆทั่วโลก และเสียชื่อเสียแบรนด์ของเขา เขาไม่มีเข็มขัด เสียหน้าเด้ รถถังเป็นเด็กฉลาด และเขามีประสบการณ์แล้ว 100%จากนี้เขามีความวินัยสำหรับน้ำหนักดูดู และอีกอย่างหนึ่งทาเครุนะ อันนี้มันไฟใหญ่เบ้อเริ่มทั่วโลกทุกคนอยากดู ถ้าเกิดรถถัง ผ่านน้ำหนักไม่ได้ เขาจะเสียชื่อเสียหน้า พูดตรงๆนะพูดตรงๆ และ สำหรับ ผมนะ ผมอาจจะเป็นนิสัยดี ไม่ใช่นิสัยดี ผมอาจจะใจดี และน้ำใจเยอะ แต่ ผมเป็นคนดุด้วยนะ ทุกคนรู้ ผมเป็นคนดุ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 มาก มันไม่แฟร์สำหรับแฟนๆ ถ้าเกิด ถังผ่านน้ำหนักไม่ได้อีกครั้งหนึ่ง มันไม่แฟร์ใช่ไหม ทำไม บางนักมวย ผ่านน้ำหนักไม่ได้และค่าน้ำไม่ได้ มันแล้วแต่ประสบการณ์ของเขาแล้วก็ต้องเข้าใจ อันนี้เป็นระบบใหม่ใช่ไหมคือแบบ ทุกคนต้องมีประสบการณ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราน่าจะสำหรับคนไทยต้องพัฒนาขึ้นสำหรับเรียนรู้ เกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับ น้ำหนัก เกี่ยวกับ กล้าม เกี่ยวกับหลายอย่าง คนไทยเขาอาจจะเก่งมากสำหรับเตะกระสอบ วิ่ง 12 กิโล เตะเป้า แต่ความกินสิ่งที่เขากินอะไรเมื่อไหร่ กินวันละกี่ครั้ง ดื่มอะไร ลดน้ำหนักยกเวททำยังไง stretching stretching แปลว่าอะไรนะ stretching ยืดตัวมีหลายอย่างที่คนฝรั่งเขารู้วิธีทุกอย่างดูแลหุ่นใช่ไหมคนไทยยังไม่รู้ และรถถังซุปเปอร์เล็ก2เมื่อไหร่ เราต้องดูทาเครุกับรถถังก่อนนะ แต่ สำหรับ ผมอยากจัดปีนี้ แล้วก็อันนี้เป็นสำหรับเข็มขัดรุ่น flyweight มวยไทยใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้รถถังไม่มี เขาไม่ได้เป็นแชมป์ และ ซูเปอร์เล็กไม่ได้เป็นแชมป์ใช่ไหมสำหรับรุ่นมวยไทยรุ่นฟลายเวทอันนี้ สนใจมากสนใจมาก อันนี้เป็นทำไม รถถังเขามีตอนนี้เขามี เขามีโค้ชที่ Sport Science กินข้าวจะได้ลดน้ำหนักดีใช่ไหมและซูเปอร์เล็กมีด้วยไอ้คนฝรั่งชื่อจำไม่ได้ชื่อปีเตอร์แล้ว เขาเป็นประสบการณ์ที่อาหารกินแล้วก็ลดน้ำหนักจะได้เพราะนั้น I ว่ารถถังกับซูเปอร์เล็กถ้าเกิดเขาเจออีกครั้งหนึ่งปีนี้นะสองคนจะ100%ได้ น้ำหนัก แล้วก็ได้ค่าน้ำด้วย100% 100%อันนี้สิ่งที่ไม่กลัวแล้ว เพราะเขามีประสบการณ์แล้วก็ เขามีโค้ชแล้ว ตอนนี้นักมวยที่ปอนด์ปอนด์อันดับหนึ่งทั่วโลกเป็นใคร โอเค ผมว่านะ เป็นซูเปอร์เล็ก ทำไม ซูเปอร์เล็กเป็นนักมวย IQ ฉลาดมาก แล้วก็เขามีเซอร์ไพรส์ทุกไฟท์และอาวุธคมมาก คมมาก และคือแบบ โอเค แต่เขารู้เรารู้เขาเร็วแล้วก็หนักมาก แต่ศอกเขาอันตรายด้วย ทุกอาวุธความจริงอันตราย หมัดเขาเก่งด้วยนะ หมัดหนัก อาจจะไม่ใช่เหมือนแบบ one punch KO power แต่ อันตรายมากนะ แต่ ผมต้องดู I อยากดูรถถังกับซูเปอร์เล็ก2ทำไม เพราะว่าตอนรถถังชกกับซูเปอร์เล็กตอนนั้น มันไม่แฟร์พูดตรงๆนะไม่แฟร์ซูเปอร์เล็กอาจจะชนะตอนนั้น แต่น้ำหนักของเขามันเกือบ 5 กิโลมากกว่ารถถัง เขาตอนนั้นซูเปอร์เล็กไม่ได้มีประสบการณ์สำหรับ ค่าน้ำแล้วก็ลดน้ำหนักได้ยังไงในแบบ Sport Science Sport Science แปลว่าอะไรนะ
วิทยาศาสตร์การกีฬา
วิทยาศาสตร์การกีฬาเขายังไม่รู้ แต่เขาตอนนี้เขา มีครูคนนี้ที่ คนฝรั่งที่ช่วยให้ลดน้ำหนัก แล้วก็กินกินอะไร แล้วก็ Sport Science นะ อันนี้แต่สนใจมากรถถังกับซูเปอร์เล็กแต่ อันนี้ ต้องดูใครใครเป็น the best of the best นะ แต่ความจริง เรามีหลายคนใน ONE ที่มวยยืนเขาเป็น the best of the best ไม่มันไม่เกี่ยวกับกติกานะ ซูเปอร์เล็กมันไม่เกี่ยวกับกติกานะ ไม่ใช่ปอนด์ปอนด์มวยไทยอย่างเดียว ทุกกติกาทุก ไทควันโดคาราเต้กังฟูชกกับใครได้ ได้ ใครก็ได้ ไอ้ซูเปอร์เล็กจะชนะ100%ไม่ต้องแบบพูดเพราะว่าทำไม ทุกคนรับแล้วอ่ะมวยไทยเป็นสำหรับมวยยืนนะ เป็น the best of the best อ่ะ เฉพาะนั้น สนใจมากอันนี้ แต่มีหลายคนที่เก่งมาก ถ้าเกิด เรา ดู นักมวยใน ONE สำหรับมวยไทยเรามีแฮกเกอร์ตี้เรามี หลายคนเรามีน้องโอยังไม่เสร็จสำหรับผมนะ I คิดนะเขายังมีไฟ แล้วก็เขามีความวินัยเราดู 3A ด้วยดิ 3A อายุ 41 เขาชกกับซังเพเมียนในกติกาคิกบ็อกซิ่งจำได้ป่ะ ก่อน fight ก่อนขึ้นเวทีนะ ผมนึกว่าซังเพเมียนจะชนะ 100%ชนะ 100%เขาเป็นอายุเด็กเด็ก 22 เปาะใหญ่เร็วมาก และอันดับหนึ่งในประเทศจีน และ 3A เป็นอายุ 41 ผมนึกว่า โอ้ย มันอาจจะไม่แฟร์ แต่เราจะจัด เพราะอันนี้เป็นเรื่องราวแบบฮีโร่รุ่นเก่าแล้วก็ฮีโร่รุ่นใหม่ เรื่องราวมันดีมาก แต่ I ตกใจนะ 3A ชนะง่ายๆแต่เพราะนั้นถ้าเกิดเราคิดสำหรับกติกาอะไรก็ได้ใน ONE เรามี the best striker in the world นะมันดูนิโกนิโก also the best striker in the world มันไม่ต้องพูดกับใคร